สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทะภา เช้าวันนี้นะครับพามาดูน้องเหมียว พามาดูน้องๆเขาทานข้าวกันนะครับเมนูก็แต่ละวันก็จะมีอยู่สองเมนูนะครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกก็นี่เป็นออเดิร์ฟครับ ออเดิร์ฟก็กำลังทานอีกหนึ่งเมนูก็เป็น พี่ทองสายนี่พี่ทองสายครับท่านผู้ชมครับ เขาชื่อน้องฝอยทองแล้วก็น้องเล็กครับ น้องทองหยอดครับ ครับ ทองสายขอก่อนขอพ่อก่อน เออน้องทองหยอดขอด้วยเหรออ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะอ่ะ นี่ครับอาหารหลักของเขาก็คือ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีสองเมนูนะครับวันหนึ่งก็ทานสองมื้อครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นอาหารเม็ด อาหารเม็ดนี่เป็นออเดิร์ฟก่อนแล้วก็อาหารหลักเขาก็จะเป็นโน่นนะครับ ก็จะเป็น ปลาทูคลุกข้าว ปลาทูหนึ่งตัวนะครับหนึ่งมื้อวันหนึ่งทานสองมื้อครับ มื้อเช้ากับมื้อเย็นนะครับมื้อเช้าหนึ่งตัวมื้อเย็นหนึ่งตัว ปลาทูวันละสองตัวนะครับปลาทูก็ เข่งหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทมีสามตัวครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับปลาทูก็ตัวประมาณนี้ครับ นี่ครับ เข่งหนึ่งมีสามตัวครับ ก็ตัวเนี้ยก็ทานได้หนึ่งมื้อครับ มื้อเช้ามื้อเย็น นี่ผมมีลูกสามตัวสามคน น้องทองหยอดครับน้องเล็กของบ้านครับ ส่วนพี่ พี่ทองใสทักทาย เอฟ ซี หน่อย พี่ทองใสนี่ น้ำหนักหกโลกว่านะครับ หกโลแปดนะครับชั่งเมื่อเช้านี้หกโลแปด นี่พี่ฝอยทองพี่รองพี่รอง พี่ฝอยทองเนี่ย ก็หกโล ส่วนน้องทองหยอดก็ สี่โลกว่าเกือบห้าโลครับ พี่ทองใส พี่พี่ฝอยทองพี่ฝอยทองเนี่ยกับน้องทองหยอดเนี่ย เป็นพี่น้องกัน พี่น้องแม่เดียวกัน คลอดวันเดียวกันเลย นะครับ ที่คลอดเขาก็นั่นเขาเขาคลอดอยู่บนชั้นนะครับท่านผู้ชม ชั้นที่นอนเขาที่นอนคอนโดเขา ครับเนี่ยครับพี่ฝอยทอง พี่ฝอยทองเป็นพี่ น้องทองหยอดเป็นน้อง ส่วนพี่ทองใสเนี่ย ก็เอามาเลี้ยงพี่ทองใสนี่จะ เป็นแมวตัวแรกที่เอามาเลี้ยงของบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ก็มาอยู่ได้แปดปีแล้วนะครับพี่ทองใสก็เจ็ดปีกว่า ครับแต่ละมื้อแต่ละมื้อเขาก็ทานกันอย่างนี้ครับ เขากินกันอย่างนี้ครับ วันนี้พา เอฟ ซี ของน้องแมวเหมียวนะครับมาดู ว่าน้องเขากินข้าวกันยังไง